มกำลังจะเริ่มนะครับ เป็นทางฝั่งของพลังการนะครับในชุดฟ้าโมฮัมเหม็ดมาล่าแทงต่อกฤษณะวิ่งมาหลบไม่ได้เอาแล้วล้มลงไปเวลสินว่าไงให้จุดโทษครับ
ว่าที่กฤษณะถึงก่อนครับ นี่ครับเร็วกว่าในกรอบเขตโทษชัดเจนนะครับ
ทางมาล่าวิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้ 1-0 ครับ พลังการครับเอาครับพลังการไม่ผ่านโอ้โหกนกเตะใส่ซาโนะ และให้สั้นไหมลูกนี้โดนโฉกเรียบร้อยเลยครับกฤษณะเกษมกุลวิไลลูกนี้ชิสนุพงษ์แปะคืนกลับมาสิทธิโชคทางซ้ายว่างไหลมาให้พิทวัฒน์เปิดลูกนี้ยัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับชิสนุพงษ์ทำประตูตีไข่แตกยัดเข้ามาตรงกลางมาตินสิทธิโชคชิสนุพงษ์แต่งเข้าขวา 2-2 ครับชิสนุพงษ์โอ้โหคนเดียว2ประตู เปิดยัดเข้าไปมาตินให้บอลมาเอาแล้วครับลูกนี้สหรัฐ 3-2 ครับโอ้โหสุพรรณยิงทีเดียว3ประตูครับออกซ้ายครับศาสนพงษ์ พงพัฒน์ หยอดโด่งเข้าไปลูกนี้ได้มองอ้าวเรียบร้อยครับแม่แต่ล้ำหน้าครับมาล่า
โอ้ล้ำครับล้ำนิดเดียวนิดเดียวครับต้องใช้คำว่านิด
ขึ้นมาทางด้านซ้ายเอาครับลูกนี้หยอดโด่งเข้าไปลูกนี้อามาริโนโมกแล้วก็ยิงโอ้โห เอามาปริญญาครับ ยิงประตูตีเสมอให้กับพลังการได้